ผมว่าไอเลจูนนี่มันก็น่าคล้ายๆกับเบนเซม่าอยู่เหมือนกันนะดูดิ คล้ายกันเลยเนี่ยสำหรับเกมของเราในวันนี้นะครับเราจะมาเจอกับบาร์เซโลนาด้วยครับจะเป็น เอลคลาซิโกครั้งแรกของ ronaldo ในสีเสื้อผู้จัดการทีมของเรอัลมาดริดนะครับผม แล้วเราก็จะไปเล่นแคมเปญของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้จบไปเลยแต่เกมแรกของเราครับเรามาเจอกับเลวานเต้ก่อนเปิดเกมมาในนาทีที่10นะครับวินิจูเนียร์หลุดมาครับ แล้วก็จ่ายบอลมาให้เลจูน ยิงด้วยซ้ายโอ้โหดูบอลที่มันเข้าไปในมุมซ้ายบนมุมขวาบนของประตูนั่นเองแบบ คมกริบเลยวินิซิอุสได้หลุดมาแบบเดิมนะครับแค่เปลี่ยนฝั่งแค่นั้นเอง คราวนี้หาเพื่อนเหมือนเดิมครับออกมาทางขวาให้คูลูเซฟสกี้ยกบอลมาให้เลจูน โดนโคกสกัดออกไปได้ครับล้ำหน้าด้วยแต่ว่าก็จบเกมไปเท่านั้นครับ เรอัลมาดริดบุกมาชนะได้1เกมใหญ่ของเราในวันนี้นะครับเรอัลมาดริดเปิดบ้านมาเจอกับบาร์เซโลนานะครับที่เบอร์ โอ้ยไม่อยากจะพูดชื่อสนามเรอัลมาดริดแล้วครับเดี๋ยวผมก็ทำให้ตัวเอง น่าอายอีกนะ ก็นั่นแหละครับเรามาเจอกับบาร์เซโลนา มาดริดขึ้นมาก่อนนะครับคูลูเซฟสกี้ได้บอลเลี้ยงผ่านเข้ามา1ออกมาให้มาสรารีนะครับโอ้โหแบ็กซ้ายแบ็กขวาเราขึ้นมาถึงตรงนี้เราได้ยิงด้วยซ้าย เดี๋ยวจูนได้บอลเห็นวีนิซิอุสจูเนียร์วิ่งแล้วก็ส่งให้ได้บอลนะครับ แล้วก็ได้ยิงออกไปแต่ว่ามันเป็นจุดโทษอีกแล้วผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจุดโทษเกิดจากอะไรดูใหม่นะครับ อ๋อเขาจะเคลียร์บอลแล้วไปโดนแขนครับ เลยเป็นจุดโทษของวินิซิอุสนะครับผม ดวลเดียวๆกับเทสเตเกนลูกนี้ยิงเทสเตเกนไม่ได้ขยับนะครับเรอัลมาดริดขึ้นนำจากลูกจุดโทษครับผม บาซ่าขึ้นมาบ้างนะครับอยู่ที่อันซูฟาติมาให้เปดรีเปดรีหลุดมาเดียวๆแล้วก็ตีเสมอได้ทันทีเลยครับผมวินิซิอุสจูเนียร์ยกบอลมาให้ชัวเมนี่แล้วก็ชิป จะเล่นชิปทำไมไม่ตั้งใจยิงวะ เกมก็เกม แบบเล่นยากอยู่กาเบรียลเชซุสได้บอลวิ่งหนีหลุดเปาตอเรสมาแล้วก็ยิงผ่านประตูกูตัวไปได้ครับบาร์เซโลนาขึ้นนำเป็น2-1นะครับผม โอ้โห เรายังไม่แพ้ใครเลยนะครับในซีซั่นนี้กับเรอัลมาดริด เราจะมาแพ้ บาร์เซโลนาทีมแรกไม่ได้นะครับ มาอีกแล้วครับคราวนี้มาทางซ้ายนะครับอันซูฟาติมาสราวีกำลัง วิ่งตามกลับเข้ามานะครับมีเสื้อสีขาวเต็มไปหมด ยัดหน้าประตูหมดแล้วแต่ว่ามันยังมีพื้นที่ให้บาร์เซโลนาได้ยิงออกมาครับแต่คราวนี้กูตัวเซฟไว้ได้ครับผมบาร์เซโลนาเข้ามาครับทำไมในกรอบมันโล่งขนาดนี้แล้วกูตัวยืนทำอะไรอยู่ครับ3-1นะครับโดยอันซูฟาตี โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับ เรอัลมาดริด กำลังจะแพ้ครั้งแรกของซีซั่นนะครับแล้วแพ้ให้บาร์เซโลนาถึง3ประตูเลยเหรอไม่ได้ครับเราต้องพลิกเกมกลับมาให้ได้มาให้มาตินนะครับสวยงามมาตินเข้าซ้ายแล้วยิงด้วยขวาเป็นประตูตีตื้นขึ้นมาเป็น2-3ครับ มาตินจากที่เกมที่แล้วใน EP ที่แล้วนะครับผมบอกว่าเขาจบสกอร์ไม่ได้ดูเขายิงเกมนี้สิครับโอ้ยบาร์เซโลนาหลุดมาอีกแล้วครับเดียวเดียวโอ้คง น่าจะไม่รอดแล้วล่ะครับตอนแรกหวังเสมอก็ยังดีนะ แต่ว่าตอนนี้ ตามอีก2ลูกในนาทีที่80ครับผมคงไม่ไหว แล้วก็จบเกมไปเท่านั้นแหละครับ เรอัลมาดริดเปิดบ้านแพ้บาร์เซโลนายับเลยนะครับถึง4-2นะครับ เป็นความพ่ายแพ้ครั้งแรกในลีก ในซีซั่นนี้นะครับภายใต้การคุมทีมของ ronaldo หลังจากจบเกมที่แล้วไปนะครับดู นักเตะของเราไม่ไหวกันเลยสักคนครับในแผงหลังเพราะว่า เขาคงเหนื่อยมากนะครับหลังจากกันทีมบาร์เซโลนาขนาดนั้น ก็ต้องเปลี่ยนแล้วครับเบนฟิก้าได้ฟรีคิกนะครับ เปิดเข้ามา เอ้ยโมงไม่เคลียร์ไม่ออกครับ ล็อกกองหน้าคนชื่อเหมือนคนจีน ของเบนฟิก้ายิงเข้าไปแต่ว่ามันโอ้โหโชคดีนะครับที่มันล้ำหน้าแต่ว่าคนจีนมาเล่นเหรอเนี่ย ในที่สุดก็เป็นโอกาสของเรอัลมาดริดบ้างสักทีนะครับวีนีจูเนียร์ได้บอลหลุดมาจ่ายมาให้เลยจูนเดียวๆกับประตูอย่างนี้โอ้โหไม่จบสกอร์ไม่ได้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ โอกาสขึ้นนำที่แบบใกล้เคียงที่สุดแล้วในเกมเนี่ยเรอัลมาดริดบุกขึ้นมาในจังหวะนี้นะครับ ซากาเร่ได้บอลฝากมาให้คูลูเซฟสกี้ออกมาให้เอนโซเฟอร์นันเดสเข้ามาให้คูลูเซฟสกี้แต่บอลแล้วยิงจบสกอร์ได้ในที่สุดครับในนาที 77 นะครับ เป็นฮีโร่ของเรอัลมาดริดนะครับไม่งั้นเกมนี้อาจจะจบด้วยการเสมอ แล้วก็จบเกมไม่แค่นั้นแหละครับประตูของ เดยานคูลูเซฟสกี้นะครับทำให้เราชนะเบนฟิก้าเป็น 1-0 หลังจากที่แพ้บาร์ซ่าไปตอนนั้นนะครับมันทำให้เราคะแนนเสมอ อยู่กัน4คนนะครับเรอัลมาดริด แอตเลติกบิลเบานะครับบาร์เซโลนาแล้วก็เรอัลเบติสนะครับเสมอกันอยู่ที่ 20 แต้มนะแต่เรายังอยู่ที่ 1 อยู่เพราะว่าประตูได้เสียเราเยอะกว่าเรอัลมาดริดได้บุกนะครับแล้วเกมเลือกสีเสื้อมาให้ใกล้เคียงกันอีก มาให้คูลูเซฟสกี้มาให้เลจูนข้างในมีคนวิ่งทำทางมาแล้วแต่ว่าจ่ายติดนะครับเลยออกมาให้ วีนิซิอุสจูเนียร์โอ้โห ยิงลูกแบบนั้นนะครับลูกปั่นโค้งแบบนั้นโอ้โห คอร์เนอร์นะครับเล่นกันสั้นๆมาให้ที่วีนิซิอุสเปิดเข้ามาได้มงว่าเปาตอเรสเป็นประตูครับ4-0ได้ไงก็ไม่รู้นะครับ ผมยิงเข้าไปแค่2ลูกนะแต่ว่าเกมมันคง เกมมันบั๊กพาอีก2ประตูมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ เรอัลเบติสได้บุกขึ้นมาในช่วงนาทีสุดท้ายของเกมจะได้สักประตูกลับบ้านไปไหม ไม่ได้ครับ นั่นแหละครับจบเกมไปเรอัลมาดริดชนะ 4-0 ครับที่ผมยิงไปแค่2ประตูเกมต่อมานะครับเรามาเจอกับรองโลคาดีสเอนโซเฟอร์นันเดสกำลังพาบอลขึ้นมาให้เรอัลมาดริดนะครับ เอนโซเฟอร์นันเดสง้างยิงเองเลยครับโอ้โหข้ามคานไปนิดเดียวเองแล้วเป็นจุดโทษของคาดีสนะครับผม โอ้โห กูตัวต้องเซฟลูกนี้ให้ได้นะครับ กับ 78 overall เองนะไอ้กองหน้าที่เขามายิงแล้วเขาก็ยิงเข้าไป ยิงสวยซะด้วยไม่ใช่ยิงเข้าอย่างเดียวเลจูนรับบอลเข้ามานะครับ เห็นพื้นที่ของวินิซิอุสโอ้โหจ่ายไม่ได้เปรียบเลยวินิซิอุสหันตัวมายิงนะครับ ติดเซฟเซฟสวยติดหลุดมาหน้าประตูอย่างนี้เลยนะครับเลจูนฝากมาให้วินิซิอุสครับ ข้างในโล่งแล้วจ่ายมาเสาไกลให้คูลูเซฟสกี้สอยข้ามคานไปเลยครับคาดิสบุกมาครับทำไมกองหน้าเขาหลุดมาอย่างนั้น เขาพักเบรกการบุกมาส่งมาข้างหลังก่อนครับเอามาในกรอบเขตโทษใหม่ ยังไงไม่ยอมยิงกันสักทีนะครับ แล้วก็น่าจะล้ำหน้าครับเขาได้มาดริดนาทีสุดท้ายนะครับ ถ้าจะได้สักแต้มก็ต้องยิงให้ได้ตอนนี้แล้วครับ โอ้จ่ายบอลไม่ดีเลยครับ แล้วก็จบเกมไปแค่นั้นนะครับเรอัลมาดริดแพ้ที่ลองโลนะครับ จากลูกจุดโทษ โอ้โห จากความพ่ายแพ้ของเรา ในเกมเมื่อกี้ทำให้เราตกมาอันดับ 4 ในลาลีกาเลยนะครับผม แล้วแอตมาดริดที่เคยอยู่อันดับ 5 เขาแซงขึ้นไปอยู่ที่ 1 ครับ แต่ว่ามันก็ยังสูสีสูสีกันอยู่ เกมต่อมาครับ เกมนี้ผมต้องการชัยชนะมากๆเลยครับ เจอกับสปอร์ติ้ง ทีมอะไรวะไม่เคยได้ยินเลย เอนโซเฟอร์นันเดสได้บอลนะครับกำลังพาบอลขึ้นมา เห็นเลอจูนวิ่งจ่ายมาให้เลอจูน เลอจูนวิ่งมายิงมุมแคบๆ แล้วทำไมทีมเขาหลุดมาแบบนี้ล่ะครับ แล้วทำไมกองหลังเราไปยืนอยู่ตรงนั้น แล้วมีพื้นที่ โอ้โห ต้องขอบคุณกูตัวอีกแล้วครับเอนโซเฟอร์นันเดสเพื่อนข้างในโล่งๆเลอจูนยิงชาร์จหน้าประตูไม่เข้านะครับ แล้วโอ้โหกว่าจะเข้า คูลูเซฟสกี้ยิงซ้ำก็ไม่เข้านะครับผมนึกว่าจะไม่เข้าซะแล้ว แต่ว่าเลอจูนวิ่งเข้ามาซ้ำได้ครับ โอ้โห จะเซฟได้กี่รอบเนี่ยประตูมันจะโหดไปไหนวะ โอ้ยจะบ้าตายมันหลุดมาแบบนี้ได้ไงวะคาเซโล เหลือคนสุดท้ายนะครับเขาจับบอลไม่ดีทำให้คาเซโลวิ่งพอจะตามทันคาเซโลจะวิ่งตามทันไหมน้อง ทันนะครับ แล้วก็ยืนบังไว้สวยเขาต้องจ่ายกลับไปข้างหลังนะครับทำให้รอเพื่อน เรามีเพื่อนแล้วครับ แล้วเขาพลิกตัวมายิงได้ครับ โชคดีที่ยิงตรงตัวไม่งั้นเราอาจจะเสมอเลยเมื่อกี้ วันนี้เอนโซเฟอร์นันเดสมันบ้าพลังอะไรก็ไม่รู้นะครับ วิ่งขึ้นมาคนแรกตลอด จ่ายมาให้กานาโช กานาโชเล็งพิถีพิถันยิงเข้าไปเป็น2-0ครับผม ชัวเมนี่ได้บอลนะครับ เพื่อนวิ่งแล้วเลจูนวิ่งล้ำหน้า แล้วก็จบเกมไปแค่นั้นแหละครับ2-0นะในที่สุดก็ชนะกับเขาบ้างสักทีนะครับ จะได้ เกาะอยู่บน top four ซะหน่อยแชมเปี้ยนลีกของเราก็ดูจากสกอร์แล้ว เราโยนทั้ง3เกมเราก็ชนะนะครับเนี่ยเฮ้ยเราก็ได้เข้ารอบนะครับ ทำไมเขาแบบเสมอกันเองกันหมดเลยวะ แล้วเราชนะเขาหมดเลย บาเยิร์นอยู่ที่3นะครับบาเยิร์นกำลังจะตกไปยูโรป้าแล้วเนี่ยมุมนี้เกมมันจะให้ยิงจริงๆแหละ ถ้าเกมมันต้องการให้ผมยิงผมก็ยิงก็ได้ครับวินิซิอุส มุมแคบๆยิงติดกำแพงครับเลยเปิดเข้ามาเสาไกลให้เปาตอเรสวอลเล่ลูกนี้ บอลวางยาวมานะครับของเบนฟิก้าให้เดีย มาสรีกำลังจะวิ่งตามกลับมาแล้วตามกลับมาทันนะ แต่เบนฟิก้าก็ยังมีโอกาสหลุดมาอยู่ดีนะครับที่เบอร์9เดียได้ชาร์จแล้วยิงลูกนี้ดิ โอ้ยกูตัวพุ่งเข้าไปเสียไปได้ วินิซิอุสเปิดมุมเข้ามาซาวิชได้ขึ้นโมงนะครับแล้วเป็นประตูครับผม1-0นะครับเรอัลมาดริดขึ้นนำจากลูกโมงของซาวิช กองหลังสำรองของเรานะครับสงสัยได้ลงมา วินิซิอุสได้บอลนะครับเลี้ยงเข้ามาตรงกลาง เลี้ยงเข้ามาตรงกลาง คูลูเซฟซี่ขอบอลออกมาทางซ้ายแตะหนึ่งทีแล้วก็จบสกอร์โอ้โห ทำไมมันช่างคมแบบนี้ครับการยิงเข้าไปแบบ ดูทีมนี้จบสกอร์ได้ทั้งวันนะครับผมบอกเลยยิงแต่ละลูกคมๆทั้งนั้นโอกาสตีไข่แตกของเบนฟิก้านะครับเบอร์9เดียจะมายิงลูกโทษลูกนี้แล้วคูตัวพุ่งเข้าไปสุดแรงเซฟยื่นสุดตัวครับหลังจากที่เขาพลาดจุดโทษมานะครับผมเรอัลมาดริดก็ได้หลุดเดี่ยวเลยครับอาเล็กซ์มาตินครับ ฟิมิโนเกิดใหม่ได้ชาร์จแล้วก็ยิง ผมว่าเขามีปัญหาในการจบสกอร์จริงๆนะครับเนี่ย แต่เกมก็อยากให้เราได้ประตูที่3นะครับเลยส่งจุดโทษมาให้วินิซิอุสยิงแล้วก็ยิงโอ้โหไกลไกลกับผู้รักษาประตูด้วยนะเมื่อกี้จบเกมไปแค่นั้นครับเรอัลมาดริดชนะ เบนฟิก้าไป 3-0 เกมนี้ในลาลิก้ามาเจอกับเซลตาบิโกวินิซิอุสส่งมาให้เลจูหลุดมายิงด้วยซ้ายครับ น่าจะแต่งบอลอีกนิดนึงนะเมื่อกี้ ยิงดูทรงแล้วจะไม่ถนัดเลยติดเซฟครับแต่ว่าอันนี้เซลตาบิโกเขาหลุดมาครับเหลือเปาตอเรสเป็นคนสุดท้ายเปาตอเรสยังไง โอ้ยโอ้ย โอ้ย โดนนำอีกแล้วนะครับ กองหลังเป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยแผงหลังของเราเอนโซ เฟอร์นันเดสเข้ามาข้างในให้วินิซิอุสปั่นลูกนี้โอ้โหติดเซฟได้ไงอีกแล้วตามลูกเดียวคงไม่พอนะครับเกมส่ง ลูกจุดโทษมาให้อีกลูกหนึ่ง แล้วก็คู่ตัวก็เซฟไม่ได้เวลาที่มันสำคัญเนี่ยเซฟไม่เคยได้เลยอย่างน้อยเกมก็ให้คืนมาบ้างนะครับเป็นจุดโทษของเรา หวังว่าจะยิงเข้า มาวินิซิอุสไม่น่าพูดเรื่องยิงเข้ายิงไม่เข้าเพราะมันจะยิงไม่เข้าทุกทีคูลูเซฟสกี้รับบอลมาจ่ายบอลข้ามฟากมาให้วินิซิอุสจูเนียร์แต่บอลแล้วก็ยิงเข้านึกว่ามันจะหลุดออกไปแล้ว เลยอย่าเพิ่งไปดีใจครับไปรับบอลดีมากน้อง ไปรับบอลไปแล้วรีบเขี่ยเอาวางบอลยาว มาให้กองหน้าของเขานะครับปอตอเรสวิ่งเร็วกว่านี้หน่อยวิ่งตามไม่ทันนะครับนะครับหลังจากการลูกนั้นที่เขาหลุดเดี่ยวมาได้นะครับก็แพ้ไป3-1นะครับผมเกมต่อมาใน เกมต่อมาในลาลีกานะครับ เรามาเจอกับบียาเรอัลนะครับ ที่อยู่ที่ 3 ของตารางในตอนนี้เราแพ้ไป 3 เกมแล้วนะครับ ในตอนนี้เนี่ย ดูสิ เราตามที่ 1 อยู่ถึงโอ้แค่ 3 แต้มเองก็โอเคนะครับ แต่ว่าเราไม่ควรแพ้เยอะขนาดนี้ครับ เราควรชนะตานี้นะเจอกับบียาเรอัลเราสามารถขึ้นที่ 1 ได้เลยนะครับเนี่ย บียาเรอัลสวนกลับมาเลยนะครับ เราต้องเสียเพราะแบบนี้ เขาเจ็บด้วยครับทำไมเกาะมาอยู่ข้างหน้าแล้วใส่เบอร์ 4 วะ โดนต้องโดนแล้วแหละนั่นนะครับใบเหลืองใบเปาต่อเลยเอาไม่ใช่ซูเลอร์นะครับยิงฟรีคิกลูกนี้ยังไง หลอกไป1 step ก็วิ่งขึ้นมายิงโอ้โหชนคานครับ เคลียร์ออกไปเลยเคลียร์ยังไม่ขาดนะครับเบียร์แล้วได้ลองยิงไกลโชคดีไปที่มันไม่ตรงกรอบ เบียร์แล้วขึ้นมาอีกแล้วครับหลุดมาตรงกลาง ได้มีโอกาสยิงนะครับแต่ว่าติดเซฟของกูตัวไปเคลียร์ไม่ขาดสักทีนะครับเรอัลมาดริดแล้วไปเด้งโดนมือครับ เลยเป็นจุดโทษนะครับดู คราวนี้เปาตอเรสนะครับ โอ้ เฮ้ยมัน ball to hand ชัดๆเลย แล้วก็เรียบร้อยครับ โซเฟอร์นันเดสเห็นให้วินนี่จูเนียร์ส่งเข้ามาข้างในล็อกเข้าขวาลองปั่นลูกนี้ชน คาน จบสกอร์กันไม่ได้สักทีนะครับตอเรสเอ้ยเบียร์แล้วเข้ามาข้างในใจยืนย้อนสอนเข้ามาติดบล็อกแล้วก็ติด มือ โอ้ยเขามือแขนมันติดตัวอย่างนี้เนี่ยแล้วมันเป็นแฮนด์ได้ไง ถามจริง เกมต้องมาเซฟจุดโทษอีกแล้วนะครับซึ่งมันจะเป็นไปไม่ได้ที่จะเซฟลูกนี้นั่นไงเขายิงไปทางเดิม เรียบร้อยครับเกมนี้น่าจะแพ้ 2-0 วิซิอุสเลี้ยงผ่านมาได้1คนนะครับ จะได้สักประตูหรือเปล่าคัดเข้ามาข้างในยิงด้วยขวาติดบล็อกอีก บอลยังได้อยู่นะครับมาที่วินิซิอุสไปหน้าประตู แล้วก็เข้าประตูไปนะครับทำไม นั่นแหละครับประตูในนาทีสุดท้ายซึ่งมันไม่ช่วยอะไรแล้วก็เต้นด้วย ประตูก็ไม่ใช่ประตูของตัวเองนะครับวินิซิอุสเขาทำเข้าประตูตัวเอง แล้วก็ยังจะไปเต้นดีใจตอนที่ทีมตัวเองแพ้ 1-2 อ๋อมันใช่เรื่องไหมเกมสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับถ้าแพ้เกมนี้อีกนะผมคืนนี้ผมจะนอนร้องไห้จริงๆนะในฐานะที่เราเข้ารอบไปแล้วนะครับผมก็จะมาลองแผนใหม่ๆบ้างนะครับแบบ 4-2-3-1 เผื่อว่า ทีมเราจะเล่นได้ดีกว่าในแผนนี้นะครับโดนบุกใส่ก่อนอย่างเช่นเคยนะครับผมเข้ามาแล้วหน้าประตูกูตัว ตัดบอลไว้ได้ครับพอจะเขี่ยบอลออกไปที่เขาไม่ให้ยิงได้ครับเราจะเขี่ยบอลออกมาได้สำเร็จ ออซิเมน ได้ยิงนะครับผม กูตัวเซฟได้ปลายนิ้วเลยจริงๆคอร์เนอร์เปิดเข้ามาเคลียร์ออกมาได้ครับแต่ว่ามันยังอยู่ที่คิงซี่โคมันมาที่เดบรอยย้ายมานี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ มาที่โจชัวคิมิก ยิงติดเซฟของกูตัวอีกแล้ววินิซิอุสได้บอลเข้ามาตรงกลางมีพื้นที่ลองยิงเอง ประตูเขาก็โชว์เหมือนกันครับว่าเขาทำอะไรได้ วินิซิอุสเปิดบอลเข้ามา โดนโมงออกมานะครับบอลมาอยู่ที่ฮาวิเอเลียตมาให้บรูโน่กิมาเรสยิงลูกนี้โอ้โห ผมว่าผมควรให้คนนี้ลงบ่อยมากขึ้นแล้วล่ะครับ ไร้ที่ติ ดูลูกยิงลูกนี้ มีโอกาสแค่ 17% นะฮะ ดูดิ ดูบอลมันโอ้โห สวยสวยงามสุดยอดจริงๆไปเสียบอลอยู่ตรงนั้นนะครับออซิเมนเลยได้บอลกระชากหลอก ออกมา ซูเลอร์กำลังปิดอยู่นะครับโดนหลอกเขาพลิกตัวเข้ามาได้บอลเข้ามาข้างในแล้ว ไบเยิร์นหาช่องยิงอยู่นะครับอยู่ที่เพเลกรินี เพเลกรินียังหาช่องยิงแล้วได้ดีดลูกนี้ออกมายิงด้วยเท้าด้านนอก กูตัว เกมนี้ตัดสินใจว่าวันนี้เขาจะหนึบนะครับเกมอื่นก็แบบไม่หนึบก่อนหมดครึ่งแรกนะครับเอเลียตยกมาให้คูลูเซฟสกี้ไม่ผ่าน กองหลังแต่ว่า เขาบอกว่าเราได้ฟาวล์นะครับใน พื้นที่ที่น่าสนใจมากวินิซิอุสจูเนียร์เลยวิ่งขึ้นมา ยิงลูกนี้ปั่นโค้ง คือเข้าไหมคือไม่เข้าได้ไงเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคานแล้วคือมันเซฟได้อย่างเงี้ยอะไรวะนี่นะครับดูใหม่นะครับ ยิงลูกนี้ ไม่รู้ ว่า คือ ได้ไง ดูใหม่ นี่ เข้ามา แบบนี้แล้ว มันจะเสียบคานเข้าไปแล้วอ๋อมันชนคาน แล้วก็มันก็เด้งมาเข้ามือของประตูอะไรวะขอจ่ายพลาดนะครับผู้รักษาประตูบรูโน่ กุมาเรสได้บอลอีกแล้วคราวนี้ยิงไม่ได้คมเหมือนคราวก่อนนะครับแต่ว่าก็ยิงสวยอยู่ดีนะครับผมคูลูเซฟสกี้เปิด corner เข้ามาลูกนี้โอ้โหวินิซิอุสจูเนียร์กำลังคิดจะทำอะไรอยู่ครับเนี่ย ไปเสียบอลอยู่ตรงหน้าประตูนะครับออซิเมนยิงชนคานครับโชคดีไปแล้วทำไมเคลียร์ยังอยู่แบบนี้นะครับโอ้โหเพเลกรินี่วางบอลยาวมาให้ออซิเมนนะครับสู้เลิกกำลังบังอยู่ครับยิง คู่ตัวสุดๆครับเกมนี้จบเกมนะครับผมเรอัลมาดริด ในบอลยุโรปนี่โคตรโหดนะครับ มาชนะ กับบาเยิร์นมิวนิกไปครับ 1-0 เกมต่อมากลับมาในลาลิก้านะครับผมแล้วเกตาเฟ่มันหลุดมาขนาดนี้ได้ไงเนี่ย โอ้โหทำไมในลาลิก้าเราเป็นแบบนี้ครับเนี่ย ทำไมเขาหลุดมาแบบนี้ กูตัวทำอะไรสักอย่าง โอ้ยโดนนำก่อนอีกแล้วเราหลุดเดี่ยวมาบ้างนะครับเป็นกานาโช ส่งให้เลอจูที่วิ่งเข้ามาเลอจูนเล็ง เดี๋ยวโซฟานันเดสมาให้กานาโชมาให้คูรูเซฟตี้เข้าซ้ายลองยิงโอ้ยทำไมเขาหนึบจังวะจบเกมไปแค่นั้นนะครับผม เกตาเฟ่เปิดบ้านชนะเรอัลมาดริด 1-0 หลังจากที่แพ้ไปเมื่อกี้นะครับทำให้เรอัลมาดริดตกมาถึงอันดับ 8 แล้วแต้มเราไม่เพิ่มขึ้นเลยนะเนี่ยห่างจากที่1ถึง5แต้มกันแล้วนะครับเนี่ย <coughs> เรอัลมาดริดเอ๋ยชนะในลีกบ้างนะครับมาเจอกับทีมเสื้อม่วงนะครับเสื้อสวยเชียวเป็นโอกาสจุดโทษของเรอัลมาดริดนะครับ ในที่สุดก็นำก่อนกับเขาบ้างผมไม่พูดเพื่อมีสมาธิเต็มร้อยให้กับ ไอ้วินิซิอุสนะไม่จะได้ไม่พลาดอีก เลจูนหลุดเดียวครับใช้ความเร็ววิ่งหนีมา เลจูนผมไม่รู้ว่าเขาถนัดข้างไหนแต่เพราะว่าผมก็ลองยิงมันนั่นแหละ ถ้ายังพลาดอยู่แบบขนาดนี้นะควรโดนขายทิ้งมากเลยทีมเขาบุกมานะครับเราก็ได้ยิงไกลโอ้โหยิงซะสวยไม่มีโอกาสเซฟเลย ลีคังอินนะครับเขาบุกขึ้นมานะครับเสือโมงบุกขึ้นมามีโอกาสได้ยิงแล้วก็ตีเสมอได้สำเร็จครับสรุปก็คือเสมอนะครับ2-2ทั้งที่เรานำก่อน 2-0 ด้วยชัวเมนี่เตะน็อกบอลยาวนี้มาให้กานาโชนะครับกานาโชพยายามจะเลี้ยงหลุดกองหลังนะครับกระชากหนีมาถึงหน้าประตูยิงผู้รักษาประตูเขาชาร์จออกมาได้เอนโซเฟอร์นันเดสหลุดมาทางซ้ายลูกนี้นะครับทำไมคนในอ้าวมันเป็นสไลด์ทำไมอะเกมผมต้องการกดเปิดครับทำไมเกมมันสไลด์ให้ เรอัลมาดริดบุกขึ้นมาทางขวาครับทำไมต้องเป็นเอนโซเฟอร์นันเดสทุกครั้งเลยวะส่งมาให้มาตินในกรอบเขตโทษไม่มีมุมยิงนะครับคืนกลับมาบอลมาอยู่ที่ชูอาเมนี่แล้วก็นี่ครับ กองหน้ายิงกันไม่ได้ต้องให้กลางรับมายิงโอเคเลยมันหลุดเดี่ยวมาจะหาประตูตีเสมอในทันทีเลยนะครับเนี่ย มันจะไม่ให้เราชนะกันบ้างเลย แต่ว่าเราแย่งไม่ได้ครับเราค่อยๆย่องขึ้นมาหลอกแล้วก็คือมายิงลูกนี้ เราได้ลูกโทษนะครับในนาทีสุดท้าย เพื่อที่จะ ซีลเกมนี้นะครับ ไม่มีใครที่ยิงจุดโทษดีกว่าเอนโซเฟอร์นันเดสแล้วนะครับ ขึ้นมายิงไปทาง ไม่มีใครยิงดีกว่าแล้วหรอ จบเกมนะครับผม เรอัลมาดริดเสมอไป 1-1 แล้วก็สำหรับตอนนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับว่าในช่วงตลาดนักเตะหน้าหนาวเนี่ย ต้องอยากเห็นใครเข้ามาอยู่ในทีมนะครับผม ผมว่าทีมเราต้องการเปลี่ยนแปลงเยอะเลย เพราะว่าดูดิ ไม่ชนะมากี่เกมติดกันเราก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ในลีกนะ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราพอทำได้อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเสมอกับทีมโนเนมจากไหนก็ไม่รู้ไป 1-1 เนี่ย แต่ในลีกเนี่ยเราแพ้ยับเลยนะครับผม ก็นั่นแหละครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย